สวัสดีค่ะ พบกับเซลแนนจากศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของแนนนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้แนนจะมานำเสนอ รถอีโก้คาร์นะคะ รุ่น MITSUBISHI ATTRAGE นะคะ ปี 2019 นะคะ สีดำนะคะ เดี๋ยวแนนจะพามาดูที่ข้างหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ไฟตัวนี้จะเป็น ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะจะเป็นแบบ รังผึ้งนะคะ มีทั้งบนและล่างนะคะ ล้อตัวนี้นะคะจะเป็น ล้อกระทะนะคะ ล้อขอบ 14 ค่ะ ส่วนกระจกด้านข้างนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวพามาดูที่ท้ายรถกันเลยดีกว่านะคะ ท้ายรถตัวนี้จะดูกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วข้างในก็สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่ข้างในตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ ตัวรถคันนี้นะคะเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตามสไตล์ของเขานะคะ ส่วนพวงมาลัยจะเป็นแบบ มัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สัมผัสได้มีแอร์4ตัวนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาค่ะ แล้วก็จะมีถุงลมนิรภัยนะคะ คู่ค่ะทั้งซ้ายและขวานะคะ ถัดมาด้านล่างจะเป็นเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ระบบ automatic นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งน้อยมากๆเลยค่ะ เลขไมล์ของเราจะอยู่ที่ 58,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานมาแค่ 3 ปีเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ห้องเครื่องรถกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะสำหรับห้องเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเดิมนะคะ จากโรงงานเลยค่ะน็อตทุกตัวยังอยู่ครบนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้จะอยู่ที่ 3 สูบนะคะ ขนาด 1,200 ซีซีนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 78 แรงม้านะคะ สำหรับคันนี้นะคะผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า พนักงานออฟฟิศนะคะ ก็สามารถออกได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แนนแล้วก็เจ้า MITSUBISHI ATTRAGE ตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าชอบ ถ้าคิดว่าใช่ อยากติดตามโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ